สวัสดีนะทุกคน พวกเราจะแซงนะคุงได้แล้ว อีกนิดเดียวเอง อันนี้ โอ้โห แพงจังเลยอ่ะ เขานะคุงไปแล้วเหรอ นะคุงไปแล้วเหรอ
เออ เราอยู่ใต้ดินอะ
อ๋อนะคุงอยู่ใต้ดิน ลงไปหานะคุงดีกว่า
เธอต้องขุดให้ทั้งที่ว่างยกเว้นหนึ่งบล็อกจะได้สร้างบ้านในหลุมนี้ โบรทำไมตอนนี้เธอนำหน้าเราอยู่เนี่ย ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมเธอนำหน้าเราได้ยังไง
ว่าฉัน ฉัน ฉันได้
ไม่เมอร์เชนจะมา
ความช่วยจากเธอ
โบร ไม่ได้ช่วยเธออยากรู้ป่ะทำไม
อะไร
แล้วหลอกเธอ
หลอกว่า
ระเบิดนั้นให้เงินเธอศูนย์บาท
อะไร
ระเบิดนั้นปรากฏว่ามันเป็นระเบิดที่จะทำให้เธอเสียเงิน แล้วเธอจะได้เงินเช่าไปแวบหนึ่ง เดี๋ยวเงินเธอจะหาย เธอง่ายๆ in debt
ฮะ อะไรอ่ะ เธอ หลอกฉันน่ะ
Bro เธอเชื่อ
ไม่
ดำดำ
จะไม่ได้เชียร์ แค่ว่า นะคงเธอหาฉันหน่อยได้ไหม
หนวด อืมเอาเจอแอ็กเซลเลเตอร์เธอ
นี่ขุดไปเรื่อยๆเลย
บรเราเจอเธอยืนรออยู่เธอเอ็กซเรย์เหรอ
แอ็กโซลอโต้ฉันหายไปไหน เธอขโมยใช่ไหม
ไม่เขาขุดลงมาเอง ตอนนี้อยู่ด่านสี่กันอยู่นะทุกคน ลอง ไปด่านต่อไปยังไงเนี่ย ก็ไม่รู้อะ มันรู้สึกเหมือนหลงทางอยู่ที่เดิมอะทุกคน สามร้อยหกสิบเค อุ้ย
ลงมาแล้ว นี่ฉันขุดแหละ
เรารู้สึกอย่างที่เธอได้ตำนาน first try
รู้สึกฉันเทพกว่าเธอแล้ว
Bro in your dreams คุณลงมาดิคุณ dig straight down ดิ ลงมาเลย ดูหน้าเรา
เธอขุดลงมา ว่าไง ได้ไปไหน
เอ็กซ์ลอโต้เธอตามลงมา
แอนสโลตัวฉันนะมันทรยศฉันเธอมันไปหาเธอ
ใช่ดิมันไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เธอ
อืม
เพราะเป็นสกิบิดี้
เย้ยฉันไม่ใช่คนอยู่ในไทเลตซะหน่อย
แล้วเธอ เธอเป็นเดอะไปบอย
ใครคือไฟปุย
The Skibidis
เย้ย
The Skibidi Rock Star <laughs> The Skibidi Sigma เราขุดเกลี้ยงพื้นที่ว่างหมดแล้ว
เย้ย
ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย